สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับ วันนี้อยู่กันที่งานตรุษจีนนครสวรรค์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้คืนที่2นะครับณวันที่ 23 มกราคม 2568 นะครับ นี่
วันนี้ขายดีค่ะวันนี้ไม่แต่งหน้า
คนเข้าร้านแล้ว
เมื่อวานนี้ขายไม่ได้ เพราะว่าแม่ค้าแต่งหน้าลูกค้าจำไม่ได้
คนก็เริ่มเดินแล้วนะ
เอาโซน้ำจิ้มมาด้วยน้ำจิ้มหวานอ่ะ ไปเรือไปดูกันก่อนได้นะจ๊ะเมนูปูนาด้านนี้เลยค่ะ
คนมาตั้งหัววันเลยนะครับ เอาเรื่องครับวันนี้ นะครับ ตอนนี้คนกำลังเดินอยู่นะครับเพิ่งมากันไม่เท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวก่อนได้นะครับ มันไม่ได้เอามา ดีปะล่ะ มันลืมเอามา จบนะ ต้องกิน
เมนูปูนาด้านนี้เลยนะจ๊ะไปเลือกไปดูก่อนได้เลยค่ะ
ดูก่อนได้นะคะพี่ปูนาแท้รับประกันมันทุกตัวนะครับ ดูก่อนได้นะคะพี่สอบถามได้นะครับชิมได้นะ ถูกใจค่อยเอาไปจ้า รับประกันความมันความอร่อยนะจ๊ะ ดูก่อนได้นะคะปูนาเลยจ้า นึ่งมียำมีนะครับ ดูก่อนได้นะจ๊ะ ดูก่อนได้นะคะพี่เมนูปูนาเลยจ้า ดูก่อนได้นะคะเมนูปูนาทางนี้เลยจ้าชิมได้นะคะผม ปูนาแท้รับประกันมันทุกตัวนะคะ
ยำมีนะคะพี่สอบถามก่อนได้จ้ะแบบไหนดีคะ
ชิมก่อนได้นะครับ หอยก็กล่องละ60 บาทเป็นหอยโข่งนะครับพี่กินได้ทั้งตัวนะคะอันนี้คืออะไรร้อนเหรอ เอาหอยกล่องใช่ไหมครับ มันร้อนเลยไม่ได้ปิดครับ
เมนูปูนาด้านนี้เลยนะจ๊ะ มาด้านนี้เลยนะจ๊ะ
น้ำจิ้มอยู่ข้างในแล้วนะครับพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม60 บาทครับ <laughs> โอ้ย่างหอม ขอบคุณครับแล้วตรงนี้ร้อน
ฟรีได้เลยนะครับ50 บาทนะครับสำหรับส้มตำทุกเมนูนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ
นี่มาแล้วครับลูกค้าเรามาเรื่อยๆนะครับผม
ยำหมูยอไข่แดงเค็มนะฮะ60 บาทนะครับโดยใช้น้ำปลาร้าแม่พิม
ก่อนได้นะครับ
ทั้งนั้นเลยนะฮะลองมาชิมกันก่อนได้นะครับลองเข้ามาชิมได้เลยนะฮะรับรองว่าอร่อยการันตีความแซ่บนัวทุกเมนูแน่นอนนะครับผมและในส่วนของน้ำปลาร้าเราแยกขายด้วยนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับ2
มันเป็นดองน้ำปลากวนนะ
ขวด 100 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับน้ำปลาร้าแม่อีพินนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยจุดไฮไลท์ของเราเราจะมีในส่วนของน้ำจิ้มสุกี้ด้วยนะครับน้ำจิ้มสุกี้ของเราโปรโมชั่นจัดพิเศษนะฮะซื้อ 1แถม 1นะครับในราคาเพียง 65 บาทนะครับซื้อ1แถม1ในราคาเพียง65
ดูก่อนได้นะครับเมนูปูนา ก่อนได้นะครับนึ่งมียำมีนะครั บ
บาทนะครับสำหรับน้ำจิ้มสุกี้ เข้ามาดูก่อนได้เลยนะครับที่บูธของพิมรี่พายนะฮะมาดูฝั่งด้านในบ้างนะครับด้านในของเรานะฮะนอกจากน้ำจิ้มสุกี้น้ำปลาร้าแล้วเรายังมีในส่วนของน้ำพริกด้วยนะครับกับน้ำพริก4รสชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกปลาร้าบองหรือว่าแจ่วบองนะครับน้ำพริกตาแดงน้ำพริกตาแดงเผ็ดคูณ2นะครับน้ำพริกแมงดานะครับกระปุกละ80 บาทนะฮะใครที่เป็นสายน้ำพริกนะครับดื่มกินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับหรือว่าจะเป็นไข่ต้มก็ได้นะฮะชิมได้กับทุกเมนูนะฮะไม่ว่าจะเป็นตาแดงแมงดานะครับตาแดงเผ็ดคูณ2นะครับปลาร้าบองหรือว่าแจ่วบอง
ก่อนได้นะครับมันปูแท้ไม่มีผสมแป้งนะครับผม
กระปุกละ80 บาทนะฮะแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยซื้อ3กระปุกนะฮะจากปกตินะฮะ240 บาทนะครับวันนี้เราขายกันในราคา199 บาทนะฮะสำหรับโปรโมชั่นน้ำพริกลดไปเลยหรือว่าประหยัดไปเลย41 บาทด้วยนะครับซื้อ3กระปุกนะฮะเหลือเพียง199 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับโปรโมชั่นน้ำพริกนะครับกระปุกละ80 บาทนะครับตาแดงแมงดานะครับตาแดงเผ็ดคูณ2แล้วก็น้ำพริกปลาร้าบองนะฮะถัดมานะครับในส่วนของ signature นะครับของคุณพิมนะฮะกับพริกทอดนะครับเรียกได้ว่าเป็นเจ้าตลาดพริกทอดไปแล้วตอนนี้นะฮะใครที่อยากลองชิมพริกทอดนะครับอยากเข้ามาดูในส่วนของพริกทอดว่ามีรสชาติอะไรบ้างนะครับมาได้เลยนะครับห่อละ 100 บาทเท่านั้นนะครับปกติ110
ก่อนได้นะครับเมนูปูนาเลยจ้า ก่อนได้นะครับพี่เมนูปูนาทางนี้เลยจ้า
บาทนะฮะมาจัดรายการที่นี่100
อันนึงมียำมีนะครับ
บาทเท่านั้นนะฮะไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับมีสารทดแทนความหวานและที่สำคัญนะฮะคุมหิวด้วยรับประทานเข้าไปอยู่ท้องทั้งวันแน่นอนนะครับในส่วนของเครื่องดื่มเพื่อนรักนะครับเราจัดรายการนะฮะจากปกติราคา
ลอง ดูก่อนได้นะครับปูนาทางนี้เลยจ้า
1 ห่อนะครับ 197นะฮะวันนี้ลดพิเศษเลยนะครับเหลือเพียงแค่
อันนึงมียำมีนะจ๊ะ
140 บาทเท่านั้นกับทางด้านของผงทรงเครื่องรักนะครับแวะเข้ามาดูก่อนได้กับบูธกิจกรรมของพิมรี่พายนะครับวันนี้ก็เข้ามาสู่วันที่2 แล้วนะฮะ
เอาแบบนี้ได้ปะ ไม่เดี๋ยวผมจะได้เอาร้อนๆให้ พี่ถามแล้วไม่ใช่อะไร
ในส่วนของบูธส้มตำของเรายังมีอยู่นะครับ
เพราะอันนี้ไม่ใช้อยู่บนนี้มันร้อน
ส้มตำทุกเมนู50 บาทกับน้ำปลาร้าแม่พิมนะครับผมแล้วก็มียำหมูยอแดงไข่เค็มนะครับผม 60 บาทนะฮะด้านนี้เลยกับ station ในส่วนของ
ดูก่อนได้นะคะพี่ปูนาเลยจ้า หนึ่งมียำมีนะคะปูนาแท้รับประกันมันทุกตัวนะครับ
บูธส้มตำนะฮะลองเข้ามาลองชิม ในส่วนของน้ำปลาร้าดูก่อนได้กับน้ำปลาร้าแม่พิมว่าจะแซ่บนัวขนาดไหนนะครับด้านนี้
ขอถ้วยขอช้อนบอกได้นะคะ เผื่อจะไปนั่น
ส้มตำนะฮะ50 บาทยำหมูยอไข่แดงเค็ม 60 บาทนะครับน้ำปลาร้า2ขวด100 ย้ำกันอีกหนึ่งรอบครับใครอยากซื้อน้ำปลาร้าไปนะครับ2ขวด 100 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ยังมี
ครับผม ดูก่อนได้นะครับปูนาทางนี้เลยจ้า
ในส่วนของน้ำ
ปูนาแท้นะครับดูก่อนได้นะครับรับประกันมันทุกตัวนะจ๊ะ
ปลาร้า 2ขวด 100 ครับที่ชอบมีนะครับร้อยเดียวนะครับซุกี้ซื้อ 1แถม1ครับผม
ดูก่อนได้นะครับพี่นกปูนาทางนี้เลยจ้า
สำหรับลูกค้าที่กำลังเดินผ่านมานะครับบูธกิจกรรมของพิมรี่พายของเรามีกิจกรรมพิเศษนะฮะ
ใช่
รับพริกทอดฟรีนะครับเพียงแค่ถ่ายรูปเช็คอินหน้าบูธนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กว่าพิมรี่พายงานตรุษจีนนครสวรรค์นะครับรับพริกทอดฟรี1 ห่อนะครับมูลค่า 100 บาทนะฮะใครที่สนใจนะครับตอนนี้ของรางวัลของเรายังมีอยู่นะฮะของแจกยังมีอยู่นะครับเดินมาที่บูธถ่ายรูปหน้าบูธนะครับ
น่ากินมากแล้วลอง ให้ลองแตะดูแล้วจะบอกว่า พี่บอกกูจะกินแล้วกูไม่แท็กไม่ถึกแล้ว ดูก่อนได้นะคะพี่เมนูปูนาทางนี้เลยจ้าชิมได้นะครั
แล้วก็ติดแฮชแท็กเช็คอินนะครับ
บ
พิมรี่พายตรุษจีนนครสวรรค์รับพริกทอดฟรี1ห่อนะครับผม
ดูก่อนได้นะจ้า โอ้โหนี่ก็เนาะ
ด้วยนะฮะ50 บาททุกเมนูแล้วก็มียำหมูยอไข่แดง
อันนี้ลูกค้าเราแน่นเลยนะครับแน่นหน้าร้านแล้ว
เค็มแดงนะครับ
อันไหนครับ
60 บาทนะครับเดินเข้ามาดูก่อนได้
60 บาท
น้ำปลาร้า 2ขวด 100 ครับสุกี้ซื้อ1 แถม1นะครับขวดละ 65 บาทซื้อ1แถม1 นะจ๊ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อม ปูนึ่งเนี่ย สดครับผม รับประกันครับสดมันทุกตัวครับพี่
ตอนนี้ยังมีกิจกรรมในส่วนของการแจกพริกทอดอยู่นะครับเดินเข้ามาที่บูธถ่ายรูปหน้าบูธนะครับผมถ่ายรูปเช็คอินกับตัวเองหน้าบูธนะฮะแล้วก็ติดแฮชแท็กพิมรี่พายงานตรุษจีนนครสวรรค์รับพริกทอดฟรีมูลค่า100 บาทนะครับผมเดินเข้ามาได้เลยนะครับ
น้ำจิ้มอยู่ข้างในแล้วนะครับผมขอบคุณนะครับ ดูก่อนนะนะครับเมนูปูนาทางนี้เลยจ้า อันนึงมียำมีนะคะขอบคุณนะคะ อันนี้จะลำบาก คือสมัยก่อนคือจะลำบากเลย ถ้าพายใส่เหล็กก็เหล็กกระจุยกระจาย ดูก่อนนะนะครับเมนูปูนาทางนี้เลยจ้า ดูก่อนได้นะคะเมนูปูนาเลยจ้า อันนึงมียำมีนะคะเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะจ๊ะ ดูก่อนได้นะคะ21ดูก่อนได้นะคะพี่ปูนาเลยจ้านึ่งมียำมีนะคะ คนก็เยอะแล้วนะครับช่วงประมาณเวลาประมาณ2 ทุ่มนะครับ กำลังเข้าเรื่อยๆนะครับเยอะทุกวันนะครับผม ดูก่อนได้นะคะเมนูปูนาเลยจ้า อันนึงมียำมีนะคะดูก่อนได้นะจ๊ะ ดูก่อนได้นะคะเมนูปูนาทางนี้เลยจ้า ขอบคุณนะคะ ดูก่อนได้นะจ๊ะปูนาเลยจ้า
แล้วดูก่อนได้นะจ๊ะ เมนูปูนาด้านนี้เลยค่ะ
ผมจะให้ดูคนไหลนะครับตอนนี้คนไหลเยอะมาก ถึงก็มากๆเลยนะครับ คนเต็มซอย ดูก่อนได้นะครับเมนูปูนาเลยจ้า หนึ่งมียำมีนะจ๊ะดูก่อนได้นะคะปูนาแท้รับประกันมันทุกตัวนะครับอะไรนะ ลบเนื้ออย่างนี้นี่ ดูก่อนได้นะครับเมนูปูนาเลยจ้า อันหนึ่งมียำมีนะครับทุกก่อนได้นะจ๊ะ นี่ก็โหแบบแน่นอ่ะแน่นแน่นซอยนะครับ ทางก็จะยาวตั้งแต่กรุงไทยไปยันต้นแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับผม ดูก่อนได้นะคะเมนูปูนาทางนี้เลยจ้า อันหนึ่งมียำมีนะครับทุกก่อนได้นะจ๊ะ ของให้เลือกซื้อหลายอย่างเลยนะครับ มีทั้งน้ำปั่น พี่นมนางยักษ์ มีปูนาซิ่ง มีข้าวผัดปู มี อะไรอะเต้าหู้อะไรอะ โตฟองอะไรครับ เต้าหู้นะครับออมเมดนะครับ มีหลายอย่างนะครับ เคบับ ขนมหวานทางนู้นเราก็ไม่ ดูก่อนได้นะคะปูนาเลยจ้านึ่งมียำมีนะครับ นาทีนี้คนกำลังไหลนะครับ
เมนูปูนาได้นี้เลยนะจ๊ะ
ผมก็จะไปหน้าเวทีนะครับวันนี้
ดูก่อนได้เลยจ้า
ดูก่อนได้นะครับ เมนูปูนาเลยจ้า อันนึงมียำมีนะครับทุกก่อนได้นะจ๊ะ ปูนาแท้รับประกันมันทุกตัวนะจ๊ะ ดูก่อนได้นะคะ คนไหลเยอะมาก บางทีสักสองสามกล่องน่าจะหมดนะครับ แต่ก็ยังไม่ซื้อเท่าไหร่นะครับ อะไรดีครับลูกดูลูกสาวหน่อยเร็ว นี่เป็นไงสวยเวอร์ปังมากแม่ <laughs> สวยไหมน่าดูดิ แม็กกล้อง แม็กกล้องนี่ดูสาวไทยนะครับ สาวจีน
ยิ้มให้กล้องหน่อย
ขึ้นเลยไหม ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวตัดคลิปแล้วก็ลงไปกดไลค์ด้วยนะคะ
ดูก่อนได้นะคะปูนาเลยจ้า นี่เป็นหมวยจังหวัดนครสวรรค์นะครับ สาวน้อยมีผัก
จบลำบาก50
ขอบคุณจ้า ดูก่อนได้นะคะปูนาทางนี้เลยจ้า นึ่งมียำมีนะครับดูก่อนได้นะจ้า ลูกสาวนะครับ เป็นสาวจีนนะครับ ชาวจังหวัดนครสวรรค์สวยมากๆ
เมนูปูนาได้นี้เลยนะจ๊ะไปเลือกก่อนได้เลยเอากล่องไหนดีคะ
มาอีกแล้วครับ ดูก่อนได้นะจ๊ะปูนาทางนี้เลยเร็ว ถ้าเราไปใส่ถ้วยเว็บก็จะเหมือนกัน ดูก่อนได้นะครับเมนูปูนาทางนี้เลยจ้า ดูก่อนได้นะพี่ถามก่อนได้นะครับ
ชิมได้นะมันปูชิมได้จ้า
รับประกันมันทุกตัวนะครับผมมันปูชิมได้นะครับ มีให้ชิมนะ อันไหนจ๊ะถาดละ50 บาทครับเป็นอ่องมันปูพี่ไม่มีผสมไข่นะครับ พิมพ์ยังไม่มา อันไหนจ๊ะกล่องละ60 บาทครับ มีหอยโข่ง แล้วก็ปูนานึ่ง ได้เลยครับปรุงสุกเรียบร้อยแล้วครับ เอาแล้วแต่
กินไปตัวหน่อยๆก่อน
ดูก่อนได้นะคะปูนาเลยจ้า ดูก่อนนะนะครับ นี่นะครับลูกค้าของเรา นี่เด็กนักเรียน
อย่าหันหน้าหนีกล้องนะ
หันหน้ามานี้หน่อยจ้า
ทางนี้หันหน้าทางนี้
เขินอายเขินได้ลูกค้าแล้วเขินอายนะครับ ดูก่อนได้นะครับปูนาเลยจ้า เป็นไงฟินไหมฟินไหม อร่อยไหมให้แม่ไหมให้แม่ไหม เออ เป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อย อร่อยจริงไหมอะไรอย่างนี้ นี่นะครับ ลูกค้าของเราก็จะชิมให้ดูนะครับ ของเราอร่อยไม่อร่อยครับผม
มันกินลำบากหน่อยแต่มันอร่อยแน่
ไม่ใช่ห่วงหรือเปล่านะไม่ยอมตักมาให้
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมครับ
น่าจะไปคลุกข้าวเนาะ
ใช่ครับผมจะนัวเลยดูก่อนได้นะครับ
แบบไหนดีคะพี่
อะไรดีครับพี่ มาอีกแล้วครับลูกค้าน่ารัก
ถามได้นะคะพี่แบบไหนดีจ๊ะ
อันนี้หอยโข่งพี่มันกินได้ทั้งตัวเลยนะไม่ใช่เปลือกนะทั้งตัวเฉย อันนั้นมีนึ่งมีย่างมีมันปูนะครับ ดูก่อนได้นะจ๊ะปูนาทางนี้เลยจ้า มาเลยจ้า เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับพี่ดูก่อนได้นะครับโอ้ยครับเราใหญ่แล้วจ้ะ อะไรดีครับพี่ดูก่อนได้นะครับอาหารอะไรเอ่ยย่างนึ่ง เอาแบบไหนครับถามได้นะ อันนี้แบบนึ่งครับผม น้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อมถ้าแบบนู้นย่างอย่างนู้นเป็นมันปูถาดละ50อย่างกระปุก60แล้วก็ปูดองน้ำปลาก็มียำก็มีนะครับ นึ่งก็มี เอาแบบไหนลองดูก่อนได้นะครับลองสอบถามก่อนได้ รับประกันอร่อยมันทุกตัวครับ แบบไหนดีครับ รสชาติมันปู อร่อยอร่อยถ้าอร่อยตรงนี้นะครับอีก10 วัน ดูก่อนได้นะครับเมนูปูนาเลยจ้า อันนึงมียำมีนะครับดูก่อนได้นะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ <laughs> ทิ้งมาลมแล้ว
พัดลมไม่เอาก็แล้ว
ขอบคุณนะครับดูก่อนได้นะครับปูนาทางนี้เลยจ้า นี่นะครับเปิดงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เปิดงานแล้วจ้าตรุษจีนจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม มาแล้ว ได้เปิดงานนะครับตรุษจีนจังหวัดนครสวรรค์นะครับวันแรก ใครยังไม่ได้มานะครับมาได้นะครับผม สวยมากนะครับ มีมังกร มีสิงโตนะครับ จีนเปิดงานนะครับ ตรุษจีนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ คนเยอะนะครับผม โอเค ไปขายของกันต่อนะครับ อันนั้นเป็นยำโบราณครับ
ยำโบราณ
สักครู่นะครับ
ไหนดีคะเลือกได้นะคะพี่
ใส่ถ้วยนะ
อันนี้เป็นยำโบราณนี่แบบยำ
ว่ามึงไม่ได้ยำให้เขาเหรอ
ไม่ได้สั่งไม่รู้
ไม่สั่งพ่อมึงสิ
เออใจเย็นนะฮะเดี๋ยวรอได้รอได้
อ๋อ ชุดเล็กชุดเล็กไง
เล็ก
ชุดเล็กชุดเล็ก อันนี้กล่องเท่าไหร่50 บาทครับผมเป็นมันปูย่างนะครับ นี่ครับ ยำปูชุดเล็กชุดกล่อง ชุดเล็ก ตะมุตะมิ
บันทึกไว้ให้แล้วเขาเห็นในนี้หมด
เฮ้ย โหจ่าไปกดออกเลยจะไปกดเข้าเนี่ยเฮ้ยไวจริงๆว่ะ
ใช่เหรอวะ
เฮ้ยเขากดจริงกันเรื่องจริงนะเนี่ย
หมัวแต่พลุงพลัง อะไร
เลยแบบตรงเลยเห็นปะ
เอาใส่ถุงไปก่อนแล้วก็เอาถ้วยไปได้ปะ
ได้ดิ
ยังเดินไปยังเดิน
จัดไปจัดไป
ไม่รู้จะไปกินตรงไหนเลยนะ
นี่เอ้ยเอาโต๊ะไปนั่งกินข้างบนก็ได้น่ะ ดูก่อนได้นะคะปูนาเลยจ้า นึ่งมียำมีนะครับพี่ดูก่อนได้นะครับแบบไหนดีครับ แบบไหนดีเอ่ยอันละ35 บาทครับ3 ไม้ 100อันนั้น60 บาท นึ่งนะครับหอยโข่งนึ่งก็มีนะครับราคาเดียวกัน
น่ารัก
เอาใหม่เอาใหม่
แขนนี้อีน่า
นึ่งครับผมนี่หลักฐานอยู่ข้างหลัง ไม่หลอกแน่ไม่หลอกแน่น้ำจิ้มอยู่ข้างในนะคะ
เฮ้ยน่ารัก
ครบแล้วครบแล้ว
เอาแขนออกได้ปะเอาแขนออก
ทำไม
แขนมันดูยาวน่ากลัว
ครับผมขอบคุณนะครับ
เอาเขาก็รู้อยู่แล้วเรียนบ่อย มางี้หน่อย
มาไหม
ยัง
โบให้พี่มึง ตอนนี้ปูแพงตอนนี้ปูแพงมากเลยค่ะขายราคาเดิม
ครับผม
เอาอะไรบ้างนะคะ
แล้วก็หยิบเลย พ่อค้าอยากแถมอยู่เลยตอนนี้แรงเบอร์ <laughs> ดังเบอร์แล้วตอนนี้ ครับผมดูก่อนได้นะคะตอนนี้ลูกค้าเข้าแน่นหนาเลยนะครับผม คนก็เยอะเวอร์เลยนะครับ ดูก่อนได้นะคะปูนาเลยจ้า เออไปเลย เอาไปเลยไปเลยเอาไปเลยเอามาเลยเอามาเลย เอามาเลยอย่างนี้แถมเลยเอาไปเลย
วันนี้ไม่ต้องลดกันแล้วน้ำหนักเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้วันหลังวันหลังเอาวันหลังเอาวันหลัง
ไม่ใช่แล้ว
วันหลังดีกว่าครับผมขอบคุณนะครับ ดูก่อนได้นะจ๊ะปูนาเลยจ้า
200 300
ขายหน้าค่ายด้วย
ใช่ค่ะ มีร้านเดียวนี่แหละ เขียงหมู
เช้านะ
ไม่ออก ไม่ดีเลยอ่ะดีมากเลยวันนี้ไม่แต่งหน้า
เฮ้ยถ้าพรุ่งนี้เป็นอย่างนี้อีกเดี๋ยวจะให้ย้ำอย่างนี้ได้
ทำไมอ่ะ
กะทิไม่มีใคร
ไม่มาสนใจแล้ว
เออ
หนูเพิ่งเริ่มปีนี้
ขอบคุณนะครับ